ช้าภูมิใจสนเอันตรมาฟกานอามัสคามีทูไอคัมไอไอคัมฟรอมไทยแลนด์อ่าไอคัมวิสิตเฮียจัส7เดย์กีมัสคาซีเฮเสออฟฟรอมไทยแลนด์ชัส7เดย์อีมัสคาเลสกเพลย์เมนะบายบายโนโน Play, play game. Okay, let's go. Okay. Mother, which country? Huh? Which country? What you say? I, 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 I don't from, understand. Where, where are you from? Where are you from? Oh, I come from Thailand. Thailand. Thailand, Bangkok, Thailand. Okay, nice country. Yes, it's a very nice country. You ever been to Thailand? Yes, I am a China, I know Thailand. You ever been to Thailand, Bangkok? Yeah. Okay. Ever been to Thailand? How many years old? How many years old? Yeah, just how many is good. How many is good? Yeah. Nice, everyone nice. Okay, bye. Good bye, bye. No, no, stop. Huh? Hmm? No. Bye, bye, How bye many bye bye. years? How huh? many years old? How many years old? Oh. I'm, I am. I am. How old are you? Old. I am uh sixty years old. Sixty. Masha are Sixty. You sixty. 60 okay, low. okay. Okay. I. I know. Uh, are you, you was young. you y e you are younger I am I am Muslim you Muslim no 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 I'm Buddha Christ. Christian Buddha no no Buddha Buddha okay บายบายพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะครับนะ ready ready I'm lady boy lady boy ready ready I s h a d o เขาออกเขาขอเล่นเกมกับแม่โนโนโนใช่ใช่ใช่อาชาดู What อาชาดู No No ไม่ใช่ No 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 Bye Bye You Into No Bye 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 ปิดตรงไหนอ่ะ พูดอะไรไม่รู้เรื่องคือคนที่เราเป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพูดภาษาอังกฤษไม่ดีแล้วเราเนี่ยเป็นคนฟังสำเนียงอหลับ,บกเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างยากต้องตั้งสติฟังพอเพิ่งไปเรียนภาษาอังกฤษมาเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่แตกฉานเรื่องภาษาอังกฤษพูดยังผิดผิดถูกๆอยู่เลยเห็นไหมสวัสดีทุกคนนะคะ เพิ่นเพนสามนาทีสวัสดีทุกคนนะคะเอาใครอยากคุยกับแม่เข้ามาโอ้เขาจะเป็นคนเข้ามาคุยกันแบบนี้เนาะเราก็งงๆงงเนาะเพราะว่าเล่นติ๊ t ตอส่วนใหญ่เวลาในประเทศไทยอะ่ะก็แทบจะไม่ได้คุยอะไรกับใครงไงเออแล้วก็เขาเขาเขาเห็นเราได้ยังไงหรือว่าพอเราไลฟ์สดเสร็จปุ๊บ มันก็จะอยู่ที่โลเคชันนะั้นสวัสดีวันนิดานะคะวันนิดาสีสวัสดิ์นะคะสวัสดีนะคะที่นี่แปดโมงเองอะ่ะหนูรักแม่มากนะคะน้องยูเซอร์เจ็ดแปดศูนย์สี่ลิปแม่สวยนี่ไง <c oughs> ทาให้มันแบบสวย,สวย นี่มันเป็นลิปมันประสมสีซื้อมาจากที่เมืองไทยแหละน้องอ่าน้องแองเจลคุณแม่อยู่คุณแม่อยู่ประเทศโอมานค่ะอยู่ที่มัสกัดโอมานค่ะโอ้ผิวสวยจังเลยโอเคผิวสวยค่ะบางคนก็ก็บอกแม่อายุยังไม่ถึงหกสิบนะคะ สวัสด,ดีลูกติ๊กนะคะเลิฟเลิฟยูทูใครกันเนี่ยพูดรับสายหนะ่อย I'm pretty good you're pretty yes I'm fine I'm fine okay good morning กุลามเบก็สวัสดี good good morning Okay, okay, play with match, okay? Play with match. No. Why? No, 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 no. I don't understand. Play with match. No, no, no. I, I cannot play. No. Why? You are a. <laughs> you scared me? No. You scared for me, yeah. อ่าฉันรู้คุณคุณอ่าฉันรู้แต่ฉันไม่สามารถจ่ายได้คุณเป็นห่วงฉันใช่ๆอับดุลอับดุลมอยชื่อคุณคืออับดุลมอยจียอสคุณมาจากไหนต้องการพีเคคืออะไรอ่ะหนู เล่นไม่เป็นน่ะต้องการพีเคคืออะไรอ่ะพิม์พมาบอกหน่อยสิต้องทำยังไงสมงว,ว่าเรายอมรับปุ๊บอ่ะยอมรับปุ๊บต้องอยังไงต่ออ่าต้องอยังไงต่อนะแข่งเกมอูไม่ทำไม่เป็นนะหนูแก่ขนาดนี้อายุหกสิบกว่าแนละ้วจะแข่งเกมได้ไงอ่ะทำไม่เป็นอยู่แล้วเล่นไม่เป็นน่ะ สมาชิกจะเล่นช่วยแม่เอาทำยังไงทุกคนให้ของขวัญ <laughs> ทำไม่เป็น <laughs> I cannot to pray I'm old a b d u l yeah I'm old cannot to pray <c oughs> I don't know everything in TikTok okay ออ uh. I don't know everything in TikTok บ้าส์เขาแมนั่งเฉยเียต้องเขาเขาชื่อไม่บ้าไม่รู้เรื่องเลยเขาหกคืออะไรไม่รู้เขาเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแม่นั่งเฉยเใช่ไหมเออต้องทำที่แค่ไหนหมดอิมรานบอกกันก็ไม่ได้ แม่กำลังช่วยแม่อะเอาโอเคโอเคช่วยแม่เล่นอยู่แม่อาจจะช่วยอยู่เขาแข่งยังไงอ่ะแข่งแข่งพึ่อ What is your name? And m h My name is Patty. Patty. Patty ชื่ออะไรกันเราไม่รู้กันละชื่ออะไรมาละอาจจะรู้วันน Patty My name is Patty y o u t u l e Patty ที่รัก Patty ที่รัก แพตทีเชล่าก็เลิมมแลเขาหูี่ฮาลยเล่าแพตทีที่รักอิสพตี้ I love you <laughs> you y o อ่า you say to m แพตตี <P> ้ที่รักแพตตี้ที่รัก you say แพตตี้ที่รักเชลลฮัสซีกูลาบุลี อ๋อคุยกับเขาตามปกติโอเคยูเซ่แพตตี้ที่รักเซ่แบปติทิลาฉันรักคุณฉันรักคุณคุณสวยมากคุณสวยมากฉันอยากฉันนีอยากแต่งงานกับคุณเนเนียนเน่ยคนแต่งงาน ต้นี้อ่านกับคุณกับคุณอิสมาอิสมาแพตตี้ไฮแพตตี้ดาริยูเวลิสยูโซบิวตี้ฟูดไอเลิฟยูไอวอนทูแมรี่วิธิยูอิสมาฮ่าฮ่า่าเฉยฮ่่าฮ่าฮ่าฮ่่งเฉยฮ่า่่าฮ่าฮ่ y ฮ่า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 ฮ่ y ่ You say, what? What I say? <laughs> you say you are a dirty. Huh? You you you, you say. <clears throat> you say you are dirty. You say, say, You see, what? You. I think you are an abnormal person. I think. อ๋อมันบอกว่าฉันเป็นคนไม่ปกติถูกปะชุ่มกับบลลรฮัลลีกุลลีกันลาฮุชามนนเลขที่ขึ้นคือของขวัญคือโออะไรวเนี่ยไม่อเลขที่ออสี่สิบห้าใช่ไหมเลขที่ขึ้นสี่ห้าปะชุนนะมันนะฮัลลากวะฮจซีฮจีวุลละบัลัานคนันและวันจันจบันจันจรันจัะบัซืาล ก็เลามา,ลาหลอุลีบิล,ลีสละอัจ,จูอจ,จูบัลลูฮ <c oughs> าฉันรักคุณจะผิดมากไหม,ไมกกรักด้วยหัวใจ <c oughs> แม้ไร้สิทธิ์หวงและหวงัง <c oughs> แอบซ่อนเรน้น <c oughs> เหมือนเป็นความผิดใหญ่หลวง เก็บไปฝันในสวงขอเป็นแค่ชูทางใจคนเข้าข้างแม่กำลังทำคะแนนให้แม่ฮัก <laughs> ค <c oughs> ีอาเป็นเดอะวินเนอร์โอเคใช่ไหมอย่างนี้เราชนะ,ขะเขาแล้วใช่ไหมอย่างนี้เราชนะเขาแล้วใช่ไหม หาคิดแค้นเครืองต้องส่งอภารเรื่องเป็นคนไม่รู้เรื่องอ่าอ่าอาเข้ามาใหม่สนุกละสนุกลนะคนเข้าเข้า <Glass> มาแล้วแม่ชนะเราก็ได้คะแนนใช่ไหมกูแก่แล้วนะมึงกูอายุหกสิบกว่าแล้วนะใช่ไหม คุยกันก็ไม่รู้เรื่อง๋อมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเล่นเกมการเวลาขครเข้ามาพัชชาสวัสดีสวัสดีกุ๊กนะคะกูงงมากเลยอยู่ๆขเขาไม่ลด้แข่งเกมแบบพูดไม่รู้เรื่องภา,าษาอังกฤษกูก็พูดไม่เป็นน้องโมนะคะเรียกคนหล่อมาทำยังไงเรียกคนหล่อทำไงอะลูกฮัลโหลสาลาอมลกุม สลารมลกุมโถมีคนกดถูกใจทั้งห้าเคนะี่ต้องให้เขาขอเรามาใช่ป่ะเราถึงจะกดรับได้ใช่ไหมปูนาภาวินีนะคะโอ้ชื่อน่ากินมากปูนาบางคนแข่งสามรอบโอ้เดี๋ยวต้องศึกษาและสนุกดีเหมือนกันนะเนาะ หนูอยากให้แม่คุยกับคนหลอกแล้วจะทำยังไงอะ่ะลูกแม่ไม่รู้จักเลยอะ่ะเขาเราก็ต้องหลอไอ้อาสารมลกรุ่นคัมมันคำมันคำมคำมันทูเพยเกมวิดมีอนุสาสวยมากค่ะพี่สาวนะคะโอ้ยขอบใจนะจ๊ะลูกน้องสาวของพี่สารม,มลกูุ่คำคำคำมทูเพยเกมวิดมี่ please I am Patty from Thailand. I am 35 years old <laughs> มาที่นี่ต้องบอกว่าฉันอายุ35ฉันไม่บอกอายุเยอะกว่านี้นะ I am 35 years old. I wait for pay a c e p with you โอ้กินข้าวอย่างค่ะแม่น้องโมจ่าแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยทีนี่8โมง แม่ตื่นมาตอนหกโมงกว่ากดไปตรงไลค์ค่ะแม่ตรงไหนล่ะกดตรงไหนละไลค์อะทำไม่เป็นน่ะตรงนี้สัปะเพิ่มเป้าหมายไลค์อะโอเคอธิบายเป้าหมายไลค์ของคุณคนชอบอาหารไทยอะโอเคยืนยันโอ้โหยากเหมือนกันเนาะคิดถึงแตงโมไหมแม,ม่คิดถึงตลอดเลย เป็นยังไงมังม่งเมืองไทยเมื่อวานมีข่าวเมื่อวานมีข่าวที่นี่นะเป็นข่าวใหญ่เล่าให้ฟังมีข่าวใหญ่ที่นี่คืออ่ามีคนของประเทศเนี้ยไปเที่ยวที่ประเทศหนึ่งเป็นข่าวใหญ่เลยนะประเทศอประเทศหนึ่งก็คือเป็นประเทศแหมพูดดีไหมเนี่ยอย่าพูดเลยเนาะแต่เป็นประเทศที่ มีภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่แล้วปรากฏว่าสองคนเนี้สองคนผัวเมียเนี่ยก็เป็นคนที่มีหน้ามีตามีชื่อเสียงในในประเทศนี้แล้วก็ไปเที่ยวแล้วปรากฏว่าถูกฆ่าเป็นข่าวใหญ่นะถูกฆ่าตายทั้งผัวทั้งเมียเลยเป็นข่าวใหญ่ของของของที่นี่ของประเทศนี้เอออ๋ออยู่บาเลนโถอยากไปเนาะจะดูแลแม่แลแม่อย่างดี อมอย่าพูดเลยแม่คะแม่เดี๋ยวงันไม่มันมันพูดได้จริงๆเพราะว่ามันคือข่าวที่คนในประเทศนี้รู้กันหมดเลยที่เมืองไทยสิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะคะที่นี่แปดโมงสิบนาทีค่ะมันจะห่างกันประมาณสามชั่วโมงห่างกันประมาณสามชั่วโมงที่นี่ก็เนี่ยสบายสบายอยู่พูดได้ค่ะแม่ พูดได้ไม่เป็นไรมันคือข่าวที่ออกทีวีออกในโซเชียลที่นี่ค่อนข้างเยอะมาเป็นประเทศทีป่ประเทศนี้เป็นประเทศที่ฉันว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่นะประเทศโอมานนะเป็นประเทศที่ฉันว่ามันไม่มีตึกกราม่านช่องที่ที่มันใหญ่จนกระทั่งแบบมันใหญ่จนกระทั่งแบบเรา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 ไม่ชอบอะบางตึกใหญ่บางทีไม่ชอบนะ คือจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยปากหมุดตรงไหนกอะอลายสักว่าปเป็นประเทศนี้เป็นประเทศที่คนนิสัยดีมากประเทศโอมานเนี่ยเป็นประเทศที่ประชาชนนิสัยดีเป็นปเป็นประเทศที่ประชาชนนิสัยดีพูดจริงๆเป็นคนน,นิสัยดีมาก แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนิสัยดีที่นี่นะแล้วก็อา่แล้วก็อาหารอร่อยมากอาหารที่นี่อร่อยมากเป็นเป็นพวกเนื้อย่างแล้วอาหารพื้นเมืองเขาเป็นจริงๆฉันนชอบที่นี่เลยนะประเทศเนี้ยพรฉันมาประเทศเนี้ยไม่ต่ำกว่าสิบครั้งแล้วนะ ที่นี่มาไม่ต่ำกว่าสิบครั้งที่โอมานแล้วก็แต่ละครั้งที่มาก็จะไปเที่ยวทะเลทรายสนุกแต่ละครั้งที่มาเนี่ยโอมานน่าอยู่ใช่ไหมพ่ชายบูสิทธ์ใครเนี่ยอีแปะซะเหรอใช่อีแปะไหมโออีแปซะกะูแบบใช่อีแปะมาชะ พี่ชัยบูสินีแปรซะนะแปรซะาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมนะเพื่อนสนิทแตงโมนิดานนะอีแปะเนี่ยเอ้ยมาแล้วยอมรับก่อนอายยอมรับแล้วเขาไม่เข้าอีแป๊ะ,นะแปะเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของแต,งโ,นะนนตงโมนิดาแล้วทีนี้อีแปะเขาออกมาจับ ไปเขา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 ไปเขามีปัญหาชีวิตนิดหนึง่งแล้วช่วงที่แตงโมเสียแตงโมเสียอ่าแปซะอีแปซะ,ะ,ะ,ะมันก็แบบอยากจะออกมาอยากจะทำมาเลไม่ต้งบแต่ว่ามันมันเราเข้าใจว่ามันมาไม่ได้ทำไม่ได้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูช่วยเล่นอ่ะโอเคเข้าใจแล้วแล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันตอนมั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 นออกมาได้คนก็ไปถามว่า แล้วมึงเป็นเพื่อนสนิทแตงโมเนี่ยทําไมไม่ออกมาถ้ามึงไปอยู่ไหนมาดูไลฟ์ตลอดนะคะไปไปอยู่ไหนมาแล้วก็คนด่าว่าถ้ามึงเป็นเพื่อนแตงโมอะ่ะมึงต้องออกมาตอนที่แตงโมมีเรื่องสิแตงโมเสียชีวิตอะไรเงี้ยแต่ฉันนะ่ะรู้ว่าทําไมมึงไม่ออกมามันติดสับออกมาไม่ได้จริงๆ แล้วมันออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมาให้สัมภาษณ์ก็มีคนไปด่ามันอีแปะซะพิชัยภูสิทธิ์มีคนไปด่าว่ามึงเป็นเพื่อนนิโม,มงทําไมไม่ออกมามึงไม่ใช่เพื่อนอย่างคุณฉันยืนยันเลยนะอีแปะซะาเป็นเพื่อนแตงโมฉันก็เข้าไปคอมเมนต์ว่ายืนยันนะว่าแปะซะคือเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมเพราะว่าฉันเนะี่ยอยู่ในชีวิตอีแตงโมมาอีแปะซะก็อยู่ด้วยเออ ออกมาก็จะหาว่าจริงจริงอีแปะเนี่ยฉันเข้าใจมันเลยนะฉันรักมันด้วยม,ดย,ดยมันเป็นเด็กนิสัยดีอีแปะซ่าเนี่ยเป็นเด็กนิสัยดีเพื่อนสนิทของแตงโมเขาเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมจริงจรงิแปะซอืมหนูไม่ได้ไปซาลาล่านะคะอ่ะคนละคนแน่ๆเลยเนี่ยหนูไม่ได้ไปชาลาล่าซาลาล่า คนละคนอ่ามาอีกแล้วรับก่อนฮัลโลสวัสดีฟลลโลสวัสดีมัลกุมสวัสดีอซ์สวัสดีมัลกุมฮัลโหลสวัสดีมรดสวัสดีอาร์บคสใครในมั่งตอนทักกันไห้ Are you from อันตรา โอซบริยามเขาไม่ให้ถายเขาไม่เกี่ยวกับเรานะวัั s a i e w h e r e you fromWhere you f r o m เอ๊ะเนี่ยกฤษอารับเรอาหรับอารับ Cannot no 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 cannot อารับอาฮับฮับบีบีฮับบีชเห็นเเส Where me pena. from? Where are you from? Where are you? from? Pakistan? Are you Pakistan? Where, are you? where are you from

เ,เขาเาวไม่เข้าใจขนาดกูก็พูดกูยังไม่เข้าใจตัวเองเลยครับหลัเขาจะไปเข้าใจนี่งเขาจะไปเข้าใจได้ไงอ่ะถูกปาะแล้วต้องทำยังไงเนี่ยทำเดยเฉยใช่ป่ะอ,อินเทอร์เน็ตก็ไม่ดีไหนละมีคนให้คะแนนอย่างต้องทำยังไงมั่ง ตุลกีหรือเปล่ากดทิ้งค่ะแม่กดทิ้งตรงไหนเอาเอามือกดไปที่รูปคาว